กินหยังกระแสบก็อร่อยพี่น้อง เมื่อวัน นี่มันกินแสบด้วยกัน วันนี้เป็นเดือนสุดท้ายใช่ไหม
เกิดต้นปีแล้วได้กลับบ้านอย่างเงี้ย จะมีลูกค้าสั่งไส้กรอกเราไหม
ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียสวัสดีครับ
หมูสวัสดีจ้า
วันนี้ได้ เมนูบ่ได้มากมากเลยพี่น้องได้ กะหล่ำผัดน้ำปลานะครับ แล้วก็ปลาทอด พริก พริกอย่างเธอ พริกน้ำปลาอืมได้พริกน้ำปลา ซ้ำนี่แหละพี่น้องกับข้าวบ่มีอีหยังมากมาย
ข้าวสวย
ขอ ขอให้ได้มีกินแล้วก็ได้มีแรงไปทำงานก็พอแล้ว กับข้าวบ่ใครมีแล้วปลายเดือนแล้วพี่น้องมามาแซ่บๆนำกันจังได๋ก็แซ่บคือเก่าพี่น้องว่าแต่มีอันแนวเผ็ดๆให้กิน มาแซ่บๆกันพี่น้องเอาบ่
ขอนะ เอา
อีกบ่
อีก
มันสิเผ็ดเด้อเธอ อืม
ขอบคุณครับ นะจ้ากินข้าวด้วยกันนะจ้า
กินข้าวน้องก่อนพี่น้องโอ้ยข้าวแข็งที่เต็มถ้วย
กินแล้ว
หลายค่ะ
ที่ไม่มีแรงนวด
แพงนวดยังช่วงนี้ปลายปลายเดือนลูกค้าเงียบอยู่นะคนละสองรอบสามรอบเอง
ไม่เงียบแล้ววันนี้เงินออกแล้ว
แต่ก็ถือว่าดีนะ
วันนี้พรุ่งนี้เงินก็ออกแล้ว ของบ้านนี้นะ อืม
ทำงานให้เกินค่าแรงตัวเองก็พอแล้วให้ลูกค้าร้านลูกค้าให้ร้านได้กำไรก็พอแล้ว ก็ดีอะดีใจแล้ว ทำงานไม่ได้ค่าแรงตัวเองนี่สิมันจะแย่เนาะร้านก็จะขาดทุนนะ อร่อยไหม
อร่อย
ปรุงแบบไม่ต้องชิมเลยอ่ะ เพราะเรามีพริกน้ำปลา
อืม
เวลากินเผ็ดห้ามสำลักนะเข้าว่าอันตราย อืมนั่นเนี่ย
ห้ามได้เหรอ
เจ้าสำลักแล้วมันอันตรายเพราะว่า ถึงแก่ชีวิตได้ แบบเนี้ย เขาเรียกว่าสำลัก กระหล่ำอันหัวหนึ่ง ผ่านแล้วเดือนนิดเดียวเองอ่ะ ครับ กินให้พอมีแรงทำงาน แต่ก็อร่อย กินหยังกระแสบก็อร่อยพี่น้อง กินจ๊อบ เมื่อวัน นี่มันกินแสบด้วยกัน ใช่ไหม ใช่ไหม มากินปลาเนี่ย แซ่บ
ลูกปลาฉลามน้อย
เหมือนปลาซิวบ้านเราอ่ะ นะ ใช่ไหม มันปลาปลาซิวค่ะแกนะ อยากได้ตัวเป็นๆสดๆมันเนาะ เอาหมก หมกใส่ผักอีตูไหม ดีแซ่บ ข้าวเหนียวคุยอย่างเงี้ยอืม ฉันอยากกิน
รอก่อน
เรากลับบ้านดิ กลับบ้านไปกินอ่ะ
กลับบ้านไปกินบ้าน
เดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายใช่ไหม
คือสุดท้ายของปี
เดือนสุดท้ายของปี จ้า
ถ้าเกิดกลับบ้าน ถ้าถ้าเราได้กลับบ้านใช่ไหม เกิดต้นปีแล้วได้กลับบ้านอย่างเงี้ย จะมีลูกค้าสั่งไส้กรอกเราไหม
สมมติว่าจุงคอยได้กลับบ้านแล้วสิพี่น้อง พวกเจ้าสิสั่งใส่ของข่อยบ้า ครับไปขายของคือเก่าสินะสมมุติว่าเด้อ เพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายแล้วที่ตัวข่อยมีวีซ่าอยู่แค่สามเดือนนะ แต่ว่า ก็บอสก็ยังไม่มาคุยว่าจะต่อวีซ่าทำงานให้หรือเปล่าก็ยังไม่มาคุย ก็ต้องรอคุย ถ้าบอส ต่อวีซ่าให้ บอกว่าจะต่อวีซ่าทำงานให้ก็ต้องพา พวกเราก็ต้องไปวนวีซ่าถูกปะ ออกนอก
อืม
ออกนอกประเทศนี่
อยู่ภายใต้กระบวนการของเขา
ล่ะ
มันมีที่ทำงาน แล้วก็รอดูเฉยๆรอดูอย่างเดียว
ก็รอดูนะ
ไม่ต่อก็ไม่เป็นไร
ไม่ต่อเราก็กลับบ้านเนาะ
อืม เขาไม่ได้บังคับเด้อบ่ต้องเอานะ <laughs> มีน้องๆอยู่ร้านลูกค้าก็เยอะอยู่ ไม่แน่นะ เราสองคนกลับแล้วลูกค้าลูกค้าอาจจะเยอะกว่าเดิมก็ได้
อะไรก็เกิดขึ้นได้
อืม
จะเป็นคาดเดาเนาะ คาดเดาแล้ว แล้วแต่จะ
ยังไม่ถึงเวลา
แล้วแต่จะเป็นไป
ถ้ากลับแล้วก็อย่าลืมสั่งไส้กรอกเข้ามานะจ๊ะ เดี๋ยวอ้วนจัดโปรโมชั่นให้
ไส้กรอกหมูแดดเดียวเนื้อแดดเดียวว่ะ
อืม
ขายเหมือนเดิม
ขายเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือความอร่อย
อร่อยคือเก่าเพราะสูตรเดิมเนาะ สูตรมันมีในสมองอยู่แล้ว แล้วแต่ว่าลูกค้าชอบหรือเปล่า
ก็เพิ่มเติมคือความอร่อยสดใหม่ของเราไง
สูตร
ไม่ได้เป็นหมูหมักหรอก
แต่หมูแดดเดียวกับเนื้อแดดเดียวต้องสูงมาก ต้องทำแบบว่า ตากแบบว่า แห้งเลยเด็ด
โอ้ช่วงนี้แห้งแล้วช่วงนี้ไม่ใช่หน้าฝน บาย
แล้วส่งขนส่งก็ต้องพยายามส่งห้องเย็นนะ จะใกล้จะใกล้
ถ้าเดี๋ยว ถ้าถึงเวลาก่อนถ้าได้กลับจริงเดี๋ยว จัดโปรโมชั่นส่งของเย็นดีกว่า ส่งของนิ่มไหม
ไกลดินี่มาไกลจากบ้านเราคุ้มค่าน้ำมันเราไหม
ก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะ คิดแล้วก็พอๆกันอยู่ ส่งที่นี่ไง
พอกันนั่นราคาส่ง
พอกันแต่ว่านี่มันไอ้นี่ไงนี่มันจัดโปรโมชั่นได้ไง
ยังไม่ถึงเวลาจะกลับเลย คุยไปนู่นเลย
เผื่อกลับอ่ะ ถ้าลูกค้าอยากกินให้กรอบเอาไง
ถามหาหลายคนมาก
<laughs>
อดกินของอร่อยเลยประจันไปเพลงงานเมืองนอกประจันมาลูกค้าบอก ลูกค้าไส้กรอก ก็ยังดูอยู่แหล้วมันบอก <laughs> จะว่าบอก คนที่เคยสุกสั่งไส้กรอกเราก็ต้องดูเราอยู่แหละ
เคี้ยวช้าจัง
ไม่ได้เป็นไหนแล้ว
หิวน้ำ น้ำหมดแก้วแล้วแหม กินมีเยอะกินเผ็ด
นี่มีคนบ่นอยู่ ว่ากินอิ่มแล้วเร่งฉัน บางทีเราก็กลัวลูกค้าบอกเอ้ย มูเจ้าบึ้งประจบเสียไม่หรอก ถึงว่าถ้ามีความกังวลแบบนี้ ว่า กินนั้นละ
ไม่ต้องพูดกินไป
เข้ามาแล้ว เบิร์ดอย่างจับแซ่บจับ เดี๋ยวไปเทเดมาเหมือนเดิม เรากินเบิร์ดนี่แหละ
เจ๊หม้อทำไมก็กินให้หมดไปเลย
ล้างไม่เนี่ยเอ้า ให้กินกัน อะไรพี่น้องเมื่อนี้กลับมา แซ่บค่ะแซ่บเนี่ยถึงเมนูจะไม่รู้หรอ เมนูธรรมดาธรรมดาแต่ว่าสำหรับตัวข่อยแล้ว ถือว่า ดีมากๆกินแล้วได้มีแห้งหนวดมีแห้งเห็ดงานพี่น้อง ผัดอันนี้แซ่บครับ พริกน้ำปลา ปลาตัวนี้ก็ได้แล้วแค่นี้ก็อิ่ม
แต่เมื่อวานบอกว่าไม่ได้ผัดกะหล่ำปีนะเมื่อวานบอกผัดมาม่า นี่อะไรครับเป็นผัดกะหล่ำปีมั้ง
เปลี่ยนเมนู ผัดมาม่ามันต้องต้มมาม่าไอ้นี่มันสุกสายกว่าน้องเขาตื่นมาทำกับข้าวไม่ทันไง
เราก็รอกินผัดมาม่าไปสิ
เอ้า เมื่อหลังจะผัดให้กิน
ที่แรกว่าจะไม่หุงข้าวแล้วนี่
ดีนะที่ของเรา
ดีนะที่หุงข้าว
เอาไปแล้วไปแล้ว
ก็บอกผัดมาม่าเนาะ
<laughs> เอาพี่น้อง วันนี้อันบริบาลและเส้นกับน้องม้วนขอตัวลาไปก่อนนะพี่น้องพี่น้องเด้อพอกันคลิปหน้านะครับดูแลสุขภาพกันทุกคนเด้อพี่น้องมื้อนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
จ้า